สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาทำไม มาทำไม วันนี้ยายจะพาไปดูผลไม้นะคะ วันนี้พาเดินชมผลไม้ว่ามีอะไรติดลูกมั่งเนาะ ไม่ได้ดูนานเลยผลไม้ ก่อนจะไปขอชมดอกไม้ก่อน ดอกไม้สวยๆ ดอกกระเทียมป่าเริ่มจะออกเมล็ดแล้วนะคะ อันนี้ดอกหางสุนัขจิ้งจอกนะคะ อันนี้มักกะริด ยายรู้จักแต่ภาษาเยอรมัน แต่ภาษาไทยเราชื่ออะไรก็ไม่รู้เด้อ ปีก่อนนู่นในสวนเต็มเลย ปีนี้ไม่มี นี่นางเอกของเราอยู่ตรงนี้ขึ้นเองนะคะ ขึ้นเอง โอ้ย อันนี้ตรงกลางมัน อันนี้คนละอย่างกันเลย ตรงกลางสี อันนี้สีเหมือนกันหมด หางสุนัขจิ้งจอก ลุมพีนิน ลุมพีน ชื่อลุมพีนนะคะ ภาษาเยอรมัน ภาษาไทยไม่รู้ อันนี้เชอรี่หลังบ้านนะคะ มีบางๆ นี่ มีบางๆ ไม่ค่อยติด ตอนเขาออกดอกนะมันหนาวเพื่อนๆนะ ไม่ค่อยติดลูก ติดก็คือไอ้ลูกใหญ่นะนะ เล็กๆก็เดี๋ยวเขาจะร่วงมาอีก เล็กๆนะ แต่สำหรับเราก็พอกินอยู่ สำหรับเราคนเดียว คนเดียวหรือสองคน โอ้ นี่ตรงนี้เยอะหน่อย นี่ แต่ก็มันก็จะมีร่วงมาอีกนะคะ มีทั้งร่วง มีทั้งหนอนเจาะอะไรอย่างเงี้ยนะ เนาะ โตเร็วเนาะ วันนั้นเอง โตละ ดูองุ่นต้นนี้ โอ้ย ไม่ ปลูกปีที่แล้วนะคะ นี่ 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 มีดอกแล้วนี่ เดี๋ยวมารอชิมกัน อันนี้พันธุ์ใหม่ พันธุ์ใหม่ คล้ายๆแม่มด ไม่มีเม็ดนะคะ ไม่มีเม็ด เดี๋ยวมารอลุ้นกัน โอ้ย มีไม่เยอะเลยเพื่อนๆ หนึ่ง สอง แค่นั้นเอง ไม่รู้ว่าจะติดลูกหรือเปล่า อันอื่นไม่มีเลย กิ่งอื่น น้อยมากเลย ไม่รู้ว่าจะติดลูกให้กินหรือเปล่า เดี๋ยวมารอลุ้นกันอีก อันนี้กีวี แต่ว่าไม่เคยติดลูกสักที ยังไม่ได้ออก ยังไม่ออกดอก กีวีใหญ่ กีวีเหมือนในห้างบ้านเรา อากาศบ้านยายมันไม่ให้เพื่อนๆ ไม่มีใครปลูกหรอก แต่ยายลองปลูกเฉยๆ อันนี้ก็มินิกีวี ยังไม่ออกดอก มินิกีวีนะคะ ยังไม่ออกดอก กำลังตูมตูม อันนี้โบตัน รุ่นแรก รุ่นแรก ส่วนอันนี้ก็ดงองุ่นนะคะ ดงองุ่น โอ้ อันนี้ก็ไม่ค่อยออกดอกเหมือนกันเลยเพื่อนๆนี่ พันธุ์นี้ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วต้นนี้ไม่ค่อยมี ส่วนอันนี้สีม่วง เริ่มมีแล้ว อันนี้ไร้เม็ด โอ้ ไร้เม็ดเยอะอยู่นะ อันนี้สีดำ นี่ อันนี้ก็ดอกไม้ ไปข้างหลังนู่นไปดูพรุน ยังไม่บานหรอกโบตันนี่ ยังตุ่มๆอยู่ เนี่ยต้นข้างโรงรถที่ออกดอกก่อนเพื่อนเลย อันนี้น่าจะไม่ติดเลย ติดอยู่แต่ไม่เยอะ นี่ นี่ อันนี้ไม่น่าจะไม่ได้กินหรอก นี่จะได้กินก็นี่ น้อยมากเลยเพื่อนๆ นี่ เชอรี่ปีนี้น้อย น้อยมากๆ เริ่มโตแล้วเนาะ อันนี้ก็แบล็คเบอร์รี่นะคะ ยังไม่บาน ดอกยังไม่บาน ต้นเล็กนี้ก็ติดบางๆ มีอยู่ต้นหนึ่ง แถวๆสวนผักจะติดเยอะหน่อยเนี่ยพาไปดูเชอรี่นะคะ อันนี้แพร แพร แพร ก็ไม่เยอะ ดูดิ มีลูกเดียว สองลูก สามลูก ไม่เยอะนะคะ อันนี้เยอะหน่อย นี่ สีน้ำตาลที่ต้นฟักแม้วยายเลื้อยขึ้นปีที่แล้ว นี่ อันนี้เยอะหน่อย นี่ไงเชอรี่ที่ยายว่าติดเยอะหน่อยเนี่ยมาดู นี่ มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก แต่ว่าดูท่าทางมันมองเห็นเยอะหน่อยเนาะ นู่นข้างบน แค่นี้ก็กินไม่หมดหรอก ถ้าเกิดมันไม่มีหนอนมีอะไรเนาะ อันนี้ราสเบอร์รี่นะคะ ราสเบอร์รี่ก็ยังไม่บานนะคะ ราสเบอร์รี่ อันนี้สตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่เยอะ นี่ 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 <laughs> จะได้กินแล้ว สุกอันดับแรกเลยนะคะ สตรอเบอรี่ อันนี้เคอร์เรนต์นะคะ เคอร์เรนต์สีดำ เคอร์เรนต์สีดำนะคะ สีดำมันจะหอม สีดำ สีเหลือง สีแดง นี่อันนี้สีเหลืองนะคะ อันนี้สีเหลือง แต่ไม่ยอมโตนะ ลูกเล็กๆ โอ้ไม่ได้มาแป๊บเดียวเพื่อนๆ อุ้ยลืมเอากระปุกกะปิมา ไม่ได้ลืมหรอก ไม่รู้ ดูดิ มะยมฝรั่ง กูดเบอรี่ เพื่อนๆ ยายไม่ได้มาแป๊บเดียวเอง เอ้ย หลังจากที่เกี่ยวหญ้าแถวๆนี้ ดู หญ้าขึ้นเต็มอีกแล้ว หลังจากที่เกี่ยวหญ้าแถวๆนี้หมดแน่ แอบโต แอบโต ไว้วันหลังกระปุกกะปิพกมาด้วย นี่อันนี้สีแดงที่ยายเคยกินนะ ยายบอกว่ามะขามเรียกน้อง นี่ สีแดงนะคะ อันนี้ ส่วนอันนี้ กูดเบอรี่ผสมเคอร์เรนต์สีดำนะคะ นี่ กูดเบอรี่ผสมเคอร์เรนต์สีดำก็จะมาอันนี้ เคอร์เรนต์สีดำมันก็จะเล็กหน่อย กูดเบอรี่มันก็จะใหญ่หน่อย ส่วนอันนี้อยู่ตรงกลาง ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ อันนี้เชอรี่สีเหลือง โอ้ยนึกว่าจะติดเยอะก็ไม่ติดเลย ติดแค่ไม่กี่อันเอง ไม่รู้ว่าสุกจะสุกได้กินหรือเปล่า เพราะว่าฝนมันไม่ตกอ่ะเพื่อนๆ มันร่วงอีกเยอะเลยนะ เนี่ย นู่น เชอรี่สีเหลือง แบบมันไม่ตกเลยยายรดน้ำไม่ไหวแล้วเนาะ แถวนี้ไม่ติดเลยแอปเปิล เนาะ โอ้ยดูต้นลูกแพรต้องการน้ำนี่มันติดนะเนี่ย แต่ว่ามันเริ่มเหี่ยวแล้วนี่จะตายทั้งต้นจะตายทั้ง จะร่วงทั้งอันนี้เลยนี่ ดู โอ้ยเดี๋ยวยายหลังถ่ายคลิปไปตักน้ำมารดหน่อย เนี่ยต้นเล็กต้นใหญ่ไม่ต้องรดหรอกนี่เล็กๆอย่างนี้ ดูดิอันนี้มันติดแล้วนะเนี่ย แต่ตอนนี้มันเหี่ยวแล้วนี่ มันจะตายแล้วนี่ โอ้ยต้นไม้ต้นเล็กๆต้องการ โอ้ ต้องการน้ำเพื่อนๆ หญ้าสูงเลยหัวยายแล้วนี่ <laughs> ดูเดิน โอ้ย จะไปดูอะปริโคต อะปริโคตไอ้นี่ ป่วยแล้วนี่ ลูกพีชต้นพีชนี่ ใบ นี่อะปริโคตเดี๋ยวไปดู โอ้ยโอ้ยสูงเท่าหัวยายแล้ว สูงเท่าหัวแล้วเนี่ย ติดเปล่าโอ้ตกลูกใหญ่แล้ว แต่มันเขียวมองไม่เห็นหรอกนี่ นี่ไงเพื่อนๆโอ้ยป่วยแล้วนี่ ดูท่าทางมันใบไม่มีใบเลยข้างบนนะ นี่ถ้ามันสมบูรณ์มันต้องใบอย่างนี้ โอ้ยท่าทาง จะตายแล้วต้นนี้ยายดูดิ ข้างบนนะ โอ้ สงสัยต้องซื้อต้นมาปลูกสำรองแล้วนี่ ดูดิ ดูดิ อะไรมาเนี่ย มันป่วยแล้วนี่ โอ้เพื่อนๆนี่ แฟนยายไม่เห็นหรอก นี่ ป่วย มองใบรู้เลยข้างบนน่ะ มันไม่มีใบ เชอรี่เปรี้ยวตรงนี้ปีนี้ก็ไม่ค่อยติดปีที่แล้วเต็มเลย ดูปีนี้เนี่ย ติดแต่ข้างบนข้างล่างไม่มีเลย พี่หมื่นมาถางหญ้าให้ไก่แล้วเนาะ ดูนี่ ลูกพีชนี่ โอ้โอ้ เพื่อนเอ้ย ใบมันป่วย อันนี้พรุนสีเหลือง ก็นี่นะถ้าติดก็คือนี่ตัวนี้ ตัวนี้ ติดมาเยอะ พรุนหวานเจี๊ยบเป็นยังไง ดูดิขนาดอย่างนี้ยังเจาะหมดแล้วนี่ ไม่รู้มันเป็นอะไร มันไม่โฟกัสนะ เนี่ย มันดำดำหมดแล้วนี่ อะไรนอนมันจะเจาะตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ ติดเยอะมากเลย แต่ไม่ได้เรื่องถึงตอนนั้นมา หนอนกินหมดนี่ มันเจาะไปตั้งแต่ตอนนี้แล้วทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะอย่างอื่นมันไม่ พรุนอื่นไม่เป็นไรเป็นเฉพาะพรุนนี้ เนี่ย หนอนกินตั้งแต่เด็กๆเลยงง มันรู้ว่าหวานหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวก็ร่วงอีก โอ้ยนี่ดำหมดเลย ส่วนอันนี้ลูกกลมๆ ก็ยังไม่รอรุ่นกันเฮ้ยไม่ใช่อันนี้ยังหวานนี่กลมๆอ๋ออันนี้ก็หวาน โอ้กิ่งมัน ยังไม่โตหรอกเพื่อนๆนะยังเล็กๆอยู่ยังไม่ ไอ้นั่นหรอกเดี๋ยวค่อยดูตอนต่อไป อันนี้ลูกแพร นี่ลูกแพร อันนี้พรุนสีม่วง ไม่รู้เพื่อนๆเลยเดี๋ยวรอดูอีกสักเดือนหนึ่งค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้มันยังเล็กยังร่วงอยู่ แต่ว่าคงร่วงเยอะ ปีนี้ไม่ติดเลยเนี่ย สีเหลืองต้นนี้ ปีที่แล้วได้กินอยู่ประมาณ 5-6 ลูก ปีนี้ไม่เห็นออกดอกเลย ไม่ต้องพูดเรื่องติดเพราะไม่เห็นออกดอกเนาะแต่ว่าไอ้คอยนั่นสวย ต้นเขาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรยืดนะนี่สวย รอลุ้นปีหน้า วอลนัทล่ะ วอลนัท เอ๊ะวอลนัทปีนี้ก็ไม่ค่อยมี หรือว่ายังไม่มา ไม่รู้ อ๋อ นี่ไง นี่ไง อันนี้เชอรี่เปรี้ยวนะคะ เชอรี่เปรี้ยว ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อู้ดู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 นกนกนกเยี่ยวเยี่ยวพรุนดังพรุนเดิมพรุนที่เขาทำขนมไหนล่ะ โอ้ยลอยเหรอ ว้ายปีนี้ผลไม้โดยรวมแล้ว <laughs> แย่ ในสวนยายนะ ที่อื่นยายไม่รู้ แต่ถ้าว่าไอ้ที่ติดติดถ้าที่ติดติดมันติดอยู่ก็สำหรับเรากินสองคนก็เยอะแยะเนาะ แต่ว่าก็รอรุ่นอีกทีหนึ่ง แต่ว่าเป็นแย่มากเลยปีนี้ มันหนาวนาน ดูเป็นไง เห็นไหมตรงที่ถางหญ้าไปฝนไม่ตกดูดิ <laughs> อันนี้ดงเคอร์เรนนะคะ ป้าเพื่อนๆแค่นี้แหละ นี่เคอร์เรนเต็มเลยนี่คลุกพริกน้ำปลาพริกเกลือเนาะเพื่อนๆเนาะไป่ะแค่นี้แหละเพื่อนโอ้ไปดูบลูเบอรี่หน่อยนึง นี่บลูเบอรี่นะคะบลูเบอรี่ป่ะเพื่อนๆแค่นี้แหละ เดี๋ยวอีกสัก2 อาทิตย์ยายจะมาถ่ายให้ดูใหม่เนาะ